สวัสดีครับ พบกันกับช่อง Muggle Daily กันนะครับ ตระกูลเบโบนถือว่าเป็นตระกูลโนแมชที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้วิเศษในอเมริกาอย่างยิ่ง เพราะแท้ที่จริงแล้วตระกูลแบโบนก็คือโนแมชที่มีสายเลือดที่เกี่ยวพันกับผู้วิเศษที่ถูกสังคมผู้วิเศษด้วยกันเรียกว่าสคาวเรอร์ ซึ่งสคาวเรอร์หมายถึงกลุ่มพ่อมดแม่มดเถื่อนที่ล่าฆ่าหัวแม่มดด้วยกันเอง และในภายหลังกลุ่มสคาวเรอร์ก็โดนจับกุมตัวจนเป็นเหตุให้หนีไปอยู่กับพวกโนแมชและบ่มเพาะทัศนคติชั่วร้ายต่อผู้วิเศษให้ลูกๆสืบต่อไป วีรกรรมที่เด่นชัดที่สุดที่ตระกูลแบโบนได้กระทำต่อสังคมผู้วิเศษก็คือ เป็นวีรกรรมของบาโทมิว แบโบน ซึ่งเป็นหนึ่งในลูกหลานของสคาวเรอร์ที่ได้เปิดเผยความลับและที่ซ่อนของสังคมผู้วิเศษให้แก่โนแมชด้วยกัน บาโทมิว แบโบนได้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกเวทมนต์มาจากแม่มดที่มีนามว่าดอคัส ซึ่งเป็นแม่มดที่หลงรักบาโทมิว แบโบนแบบหัวปักหัวปั๊ม โดยที่ดอคัสไม่รู้ตัวเลยว่าบาโทมิว แบโบนเป็นลูกหลานของสคาวเรอร์ที่ต้องการล้วงความลับเกี่ยวกับโลกเวทมนต์ บาโทมิว เบโบนมีความเชื่อถึงการมีอยู่ของพ่อมดแม่มดว่าเป็นความชั่วร้ายที่ต้องกำจัดภายใต้การปลูกฝังแนวความคิดของสคาวเรอร์ที่เขาสืบเชื้อสายมา แนวความคิดได้บ่มเพาะไปยังหลายรุ่นของครอบครัวแบโบนและส่งผ่านมาถึงแมรี่ ลู แบโบน แมรี่ ลู แบโบนเป็นโนแมชและเป็นผู้นำแห่งเครื่องหมายของกลุ่มเซเลไมที่พูดจาเปิดเผยอย่างตรงไปตรงมา อีกนัยหนึ่งเธอเป็นที่รู้จักในนามเซเลเมอร์รุ่นที่2เธอมีความมุ่งมั่นที่จะกำจัดเวทมนต์ต่างๆ และแมรี่ ลู แบโบนยังเป็นโนแมชที่ได้สืบเชื้อสายมาจากบาโทมิว แบโบน ไม่มีข้อมูลอย่างแน่ชัดว่าแมรี่ ลูสืบเชื้อสายมาในลำดับที่เท่าไหร่ของตระกูลแบโบน แต่ทัศนคติและแนวความคิดในการใช้ความรุนแรงและรังเกียจแม่มดยังคงส่งต่อความแรงกล้ามาจนถึงเธอ และในหนังสือ Fantastic Beasts กับถิ่นที่อยู่หน้าที่ 9 ยังกล่าวอีกว่าแมรี่ ลูเป็นผู้ที่เคร่งศาสนากลุ่มฟิวริตัน และเป็นนักเทศน์ที่รับเลี้ยงเด็กกำพร้าในโบสถ์เซเลมที่ 2 ซึ่งตั้งอยู่บนถนนไบค์ของนิวยอร์ก ทั้งยังเป็นผู้นำกลุ่มสมาคมการกุศลเพื่อเซเลไม ซึ่งก่อตั้งขึ้นโดยที่มีเจตนาเพื่อโน้มน้าวความเชื่อถึงการมีอยู่ของพ่อมดแม่มดและเวทมนต์ศาสตร์ รวมถึงใส่ความชั่วร้ายให้เกิดขึ้น ให้ทุกคนคิดว่ากลุ่มผู้วิเศษเหล่านี้เป็นความชั่วร้ายและเป็นภัยที่ต้องกำจัด ซึ่งครั้งแรกที่แมรี่ลูปรากฏตัวใน Fantastic Beasts กับถิ่นที่อยู่ เผยให้เราเห็นว่าเธอเป็นคนที่บังคับให้สมาชิกทุกคนในตระกูลแบโบนแสดงท่าทีต่อต้านแม่มดอย่างชัดเจน อีกทั้งยังได้เชิญชวนและเปิดโปงการมีอยู่ของเหล่าผู้วิเศษให้โนแมชรับรู้ จนทำให้มากุซ่าหรือว่าสภาเวทมนต์แห่งอเมริกาต้องเฝ้าดูโนแมชทุกคนในตระกูลนี้มากเป็นพิเศษ เพราะไม่อยากให้ประวัติศาสตร์การล่าแม่มดกลับมาซ้ำรอยอีกครั้ง และนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยให้เห็นอีกว่าแมรี่ ลูเบโบนเป็นผู้หญิงวัยกลางคนที่แสนใจดี รักเด็ก รับเลี้ยงดูเด็กกำพร้ามากมายในโบสถ์ของเธอ แต่หารู้ไม่ว่าฉากหลังของเธอนั้นกลับเป็นหญิงที่ใจเหี้ยม ผู้มีชีวิตอยู่ด้วยความเกลียดชัง เด็กๆที่เธอรับเลี้ยงมาจึงกลายเป็นสนามอารมณ์ให้เธอระบายความโกรธแค้นอยู่เสมอ และเมื่อไรก็ตามที่แมรี่ลูรู้สึกโมโหหรือว่าไม่ได้ดั่งใจเธอ โดยเฉพาะกับครีเดนเบโบน ลูกชายบุญธรรมของเธอที่คอยสร้างความรู้สึกวุ่นวายใจให้เธออยู่เสมอ ซึ่งแมรี่ลูเบโบนมองว่าครีเดนเบโบนเป็นเด็กที่แสดงถึงการฝ่าฝืนกฎของเธอ การไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง และการละเลยข้อบังคับที่เธอวางเอาไว้ทำให้เธอต้องลงโทษด้วยการใช้เข็มขัดของครีเดนเบโบนตีอยู่เสมอ แมรี่ลูเบโบนรับเลี้ยงครีเดนเบโบนมาจากเออร์มาดูกาดซึ่งเออร์มาดูกาดเป็นหญิงรับใช้ชาวฝรั่งเศสของตระกูลเลสแตรงและยังเป็นผู้ส่งมอบครีเดนเบโบนให้กับแมรี่ลูเบโบนดูแลเพราะในปีค.ศ. 1901 คอวุสเลสแตรงที่ 1 ได้ออกคำสั่งให้เออร์มาดูกาดพาลูกชายคอวุสเลสแตรงที่ 5 หลบหนีจากยูโซฟคามาที่ต้องการมาแก้แค้นที่ทำให้แม่ของตนต้องมาตาย ซึ่งในขณะที่เออร์มาดูกาดได้เดินทางโดยเรือเพื่อมุ่งหน้าไปยังอเมริกาตามคำสั่งของเจ้านายทำให้เรือดังกล่าวเกิดล่มกลางทะเลทำให้เออร์มาดูกาดและลีตาเลสแตรงต้องหนีเอาชีวิตรอดด้วยเรือชูชีพพร้อมกับทารกเพศชายที่ลีตาเอามาสลับกับน้องชายของตนเอง และทารกที่ลีตาเลสแตรงสลับมานั้นกลับกลายเป็นโอเรเลียส ดัมเบิลดอร์โดยที่คอวุสเลสแตรงที่ 5 ได้จมลงสู่ทะเลและเสียชีวิตในค่ำคืนนั้น ซึ่งเออร์มาดูกาดไม่เคยรับรู้เรื่องการสับเปลี่ยนทารกที่ลีตาเลสแตรงทำแม้แต่น้อย และเพื่อสานต่อภารกิจที่เจ้านายของเธอมอบหมายเอาไว้ เออร์มาดูกาดก็ได้พาตัวครีเดนเบโบนที่ถูกเข้าใจว่าเป็นคอวุสน้อยให้กับแมรี่ลูเบโบนดูแลต่อไป ซึ่งเอกสารรับเลี้ยงลงวันที่รับเลี้ยงไว้ในวันที่ 25 ตุลาคม ปีค.ศ. 1905 แต่เอกสารดังกล่าวไม่ได้เปิดเผยชื่อเดิมของครีเดนซ์เบโบน และนอกจากครีเดนเบโบนแล้ว แมรี่ ลูเบโบนยังมีลูกบุญธรรมอีก2คนก็คือแชสทิตี้เบโบนกับโมเดสตี้เบโบนซึ่งทั้ง3คนก็ถูกรับเลี้ยงดูจากครอบครัวที่ต่างกัน แชสทิตี้ เบโบนเป็นโนแมชที่ชื่นชมและปฏิบัติตามคำสั่งของแม่บุญธรรมอย่างเคร่งครัด ต่างกับครีเดนและโมเดสตี้ที่เป็นน้องสาวสุดท้องที่มีพฤติกรรมตรงกันข้ามสำหรับแชสทิตี้ เบโบนไม่มีข้อมูลอย่างแน่ชัด หรือว่าไม่มีหลักฐานใดเปิดเผยถึงครอบครัวก่อนที่เธอจะมาอยู่ในการเลี้ยงดูของแมรี่ ลู แบโบน และโมเดสตี้ เบโบนซึ่งก่อนหน้าที่โมเดสตี้จะย้ายมาอยู่ในการดูแลของแมรี่ ลู แบโบนโมเดสตี้ เบโบนได้อาศัยอยู่กับครอบครัวในนิวยอร์กไม่มีการระบุข้อมูลอย่างแน่ชัดว่าครอบครัวที่แท้จริงเป็นผู้วิเศษหรือว่าเป็นบุคคลธรรมดาแต่เบื้องต้นได้สันนิษฐานเอาไว้ว่าเป็นเพียงครอบครัวโนแมชเท่านั้นและว่ากันว่าไม่มีใครรู้ชื่อจริงของทั้ง3คนว่ามีชื่อเดิมว่าอะไรกันและชื่อที่ใช้ในเวลานั้นก็เป็นชื่อที่แมรี่ลูตั้งให้ใหม่หลังจากที่รับเลี้ยงดูมาแล้วซึ่งปัจจุบันก็มีเพียงครีเดนเบโบนที่ได้เปิดเผยอย่างแน่ชัดแล้วว่าชื่อจริงของเขาก็คือออเรเลียส ดัมเบิลดอร์ และในเดือนธันวาคมปีค.ศ. 1916 หรือในช่วงเวลาสัตว์มหัศจรรย์กลับถิ่นที่อยู่ก็ได้เกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดบนท้องถนนและบ้านเรือนก็โดนทำลายโดยสิ่งที่คล้ายกับควันสีดำและมีตาลุกโซน และด้วยเหตุนี้แมรี่ลูเบโบนก็ได้อาศัยเหตุการณ์นี้ปลุกระดมเพิ่มสมาชิกเข้ากลุ่มเซเลมที่2แต่การปลุกระดมให้คนเชื่อว่าแม่มดมีอยู่จริงนั้นก็ยังไม่มีผู้คนเข้าร่วมมากเพียงพอแมรี่ลูเบโบนจึงต้องหาแนวทางที่จะปลุกระดมความเกลียดชังให้มากขึ้นผ่านช่องทางที่จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับกลุ่มของตนเองอย่างมหาศาลและด้วยเหตุนี้แมรี่ลูจึงตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากสำนักพิมพ์ใหญ่ของตระกูลชอโดยที่แมรี่ได้รับความช่วยเหลืออย่างดีจากแลงดอนชอลูกชายคนเล็กของเฮนรี่ชอซีเนียร์ซึ่งแลงดอนชอเชื่อมั่นว่าความคิดของแมรี่ลูเป็นสิ่งที่ถูกต้องอย่างยิ่งและแลงดอนชอยังเชื่อตามที่แมรี่ลูบอกว่าแม่มดปะปนอยู่กับพวกเขาและเป็นภัยอันตรายที่แฝงอยู่ในคนปกติแต่ความพยายามที่จะโน้มน้าวใจของแมรี่ลูนั้นไม่ประสบความสำเร็จตรงกันข้ามที่เฮนรี่ชอซีเนียร์กลับมองว่าสิ่งที่กลุ่มเซเลมที่2กำลังทำอยู่นั้นกลับกลายเป็นเรื่องที่ไร้สาระและไม่จำเป็นต้องเสียเวลากับเรื่องที่แมรี่ลูบอกแม้แต่น้อย จนกระทั่งในค่ำคืนนั้นระหว่างการแนะนำตัววุฒิสมาชิกแห่งนิวยอร์กเฮนรี่ชอจูเนียร์ซึ่งเป็นลูกชายคนโตของเฮนรี่ชอซีเนียร์ผู้ซึ่งกำลังจะได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีก็ได้เสียชีวิตลงด้วยพลังประหลาดซึ่งเป็นฝีมือของครีเดนเบโบนจึงทำให้เฮนรี่ชอซีเนียร์ได้หันกลับมาสนใจคำของแมรี่ลูเบโบนและตั้งมั่นในเรื่องการเปิดโปงพ่อมดแม่มดจนเกิดแรงกระเพื่อมอย่างหนักในนิวยอร์ก แต่เหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็ถูกลบความทรงจำออกไปจนหมดโดยกลุ่มผู้วิเศษในอเมริกาซึ่งกลุ่มผู้วิเศษในอเมริกาได้รับความช่วยเหลือในการลบความทรงจำจากแฟรงค์หรือทันเดอร์เบิร์ดของนิวส์คามันเดอร์ และท้ายที่สุดความเกลียดชังของแมรี่ลูจึงนำพาตระกูลแบโบนให้พบกับจุดจบที่โหดร้ายและน่าสะเทือนใจ โดยที่แมรี่ลูก็ได้เสียชีวิตลงในวันที่ 7 ธันวาคม ปีค.ศ. 1926 ด้วยฝีมือของครีเดนซ์แบโบนในตอนที่ครีเดนซ์เบโบนระเบิดพลังออฟสคูรัสออกมา ร่างกายของแมรี่ลูเบโบนถูกกระแทกเข้ากับชื่อของโบสถ์และตกลงมาจนเสียชีวิต ใบหน้าของแมรี่ลูเบโบนตอนเสียชีวิตมีร่องรอยการถูกทำร้ายโดยออฟสคิเรียลอย่างชัดเจน และแชสติตี้เบโบนหรือว่าลูกสาวบุญธรรมของเธอก็ได้เสียชีวิตลงในเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกัน และที่ได้กล่าวไปข้างต้นก็เป็นเพียงข้อมูลบางส่วนของแมรี่ ลู แบโบน ซึ่งแมรี่ ลู แบโบนถือว่าเป็นโนแมชอีกหนึ่งคนที่เกลียดชังพ่อมดและแม่มด และยังแสดงถึงการต่อต้านการมีอยู่ของผู้วิเศษอย่างชัดเจน อีกทั้งยังได้เชิญชวนและเปิดโปงการมีอยู่ของผู้วิเศษให้โนแมชได้รับรู้อีกด้วย การที่แมรี่ลูได้เชิญชวนและเปิดโปงการมีอยู่ของผู้วิเศษให้โนแมชรับรู้แสดงให้เห็นว่าแมรี่ลูเป็นคนที่มีศิลปะและมีทักษะในการพูดเป็นอย่างมาก และทุกครั้งที่แมรี่ลูพูดต่อสาธารณชน เธอก็ได้แสดงท่าทีที่เป็นมิตร พูดจาไพเราะ รวมถึงเธอยังแสดงกิริยามารยาทที่ดีต่อสาธารณชนอยู่เสมอ จนทำให้มีโนเมจจำนวนไม่น้อยที่เชื่อในสิ่งที่เธอพูดออกมา จนทำให้มากุซ่าต้องเฝ้าดูตระกูลนี้มากเป็นพิเศษ และสำหรับคลิปวิดีโอเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Muggle Daily กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ